แก้วสิบหกออนซ์นะคะ หรือแก้วสิบแปดออนซ์นะ ใส่นมก่อนนะคะ ชั้นแรก อ่า เสร็จแล้วใส่ นมเหนียวชั้นที่หนึ่ง อ่า ต่อไปนะคะ เรามาใส่น้ำแข็งนะ ชั้นที่เหลือกัน ไม่ต้องเอาจนเต็มนะ แล้วก็ใส่นมนะคะ ที่เหลือลงไปเลย อ่า นมเราก็ใช้ที่สามออนซ์นะคะ ต่อแก้วสิบหกออนซ์หรือสิบแปดออนซ์นะ นี่นะ สามออนซ์ อืม เสร็จแล้ว สองชั้นเรามาทำสีชาเขียวนะคะ ชั้นบน อืม อ่า ราดลงไปเลย แค่นี้ก็เป็นสองชั้นแล้ว